สวัสดีค่ะ กลับมากับการ Reaction งานแข่งขันทักษะอปทครั้งที่ 14 ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามา Reaction โรงเรียนมัธยมปุรณาวาส
ณ ดินแดนสวงสวรรค์อันงดงาม
อ่านชื่อโรงเรียนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตามคติความเชื่อโบราณของคนไทย
วันนี้น้องๆเขามาในผลงานเพลงหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ
ในเรื่องราวของเทพนพเคราะห์ทั้งเก้า ดังคำกล่าวที่ว่า ยศศักดิ์ทายอาทิตย์
ขี่ม้าขาวมาเลย
รูปร่าง ทายจันทร์ กล้าแข็งขันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธ
มาดูหัวใจทศกัณฐ์เวอร์ชั่นโรงเรียนนี้กัน
ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติทายศุกร์ โทษทุกข์ทายเสาร์มัวเมาทายราหู อายุยืนอยู่ทายเกต และนี่คือเรื่องราวเหตุโศกาน่าโศกสัน เมื่ออัปสรโสภาวิลาวัน หลงเสน่ห์เทพพระจันทร์อย่างมั่นหมาย เหมือนว่าเจอรักดีดังสีดา ที่มีองค์รามาเคียงกมล ใครจะห้ามอย่างไรก็ไม่สน จนสุดท้ายต้องหมองหม่นเหมือนมนโท เมียรักยักษ์ทศกัณฐ์
แม่ทัพเป็นผู้หญิงค่ะ
เมื่อรักคืนก็
อุ้ยนักร้องสวยจังเลย
แต่เหตุไฉน ใจยัง
อุ้ยเสียงจึ้งนะ
รักทำให้ เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง
กล้องมันจับ นักร้องเยอะเกินไปเนาะ อยากให้จับแบบภาพรวมเยอะๆหน่อยอะเราอยากเห็นลายเต้นชัดๆ
สู้อดสู้ ทน รักจนป่าน
inner dancer ดี
เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรัก ใจเหมือนพระรามสู้ ติดตามหานางสี
เสียงน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์นะบอกเลย
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระราม มใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บ
เนี่ยกล้องมันตัดนักร้องเยอะไป
ใส
อยากให้ปีหน้าทางเวที ตัดภาพรวมหน่อยได้ไหมอ่ะ มันเห็นโชว์ได้น้อยไง
คลั่งไคล้ แต่น่า เสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
ก็เลยยังพูดอะไรไม่ได้เพราะยังเห็นโชว์แบบลายเต้นน้อยอยู่ น้องผู้หญิงที่แสดงเป็นตัวเอกก็สวย
ห้ามแล้วไม่ฟัง พลาดพลั้งรักพังทลาย
เลิศ
พระจันทร์ใจร้าย
แหบเสน่ห์
รักอันหวานชื่น อับสรใจช้ำขอทอนหัวใจกล้ำกลืนไม่ขอทนความขม ก็อย่าไปฝืน รักชายหลายใจ
มาละเสียงนักร้องมาละ ชุดแดนซ์สวยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านตา น้องๆก็เต้นดี inner ดีแดนเซอร์ ชอบ inner นักร้องจังเลย
หานางสีดา
เอา
ด้วย
แล้วบนหลังม้าคืออะไร
ยิ่งชีวา พระรามงามงา พระรามงามใจ ที่ฉันจำคำบน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่ เสียดาย ใจทศกัณฐ์
inner นักร้องดี ชอบ
รูป
แล้วสวยด้วย
สองสังคม
แต่งหน้าเอ่ยชุดเอ่ยเหมาะกับน้อง
แต่น่า
ดูสายตาดิ
เสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
เนี่ยดูสายตา ดูสายตาเวลาส่งไป inner น้องดี เพลงมันต้องใช้อารมณ์ไงแล้วน้องเขาก็ทำได้ทำถึง ไปค่ะลูกสาวในเมื่อผู้ชายไม่รัก เราต้องกลับมารักตัวเองค่ะ จบสวยงาม